Of the Dark Side
เฮ้ย
ยี่เปล่า
เฮ้ย skin มึงมีคนได้เลย
<laughs>
เออแตกหนึ่งเพลงเพลงดับไปเลยอ่ะ
มืดครึ้ม
จงมองไม่เห็น จงหมดเวลาน้อยเร็ว
ไอ้สัตว์ This is power of the dark
เหลือสามคนเว้ย เดี๋ยวมันก็เพื่อนบอกเว้ย
จงไม่เห็น
เดี๋ยวมันก็จะมาหาซันเว้ยเพราะเพื่อนบอก
อืม
กำลังวิ่งหาอยู่เว้ย อีกูว่าโดน
เฮ้ย
ยิงไม่โดนตะโกนแตกหนึ่ง
อีกอีก อีก อีกเจ็ด อีกแปดสิบนาที เฮ้ย
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
This is power of the dark side
เห็นปะล่ะ บอกแล้วเพื่อนมันบอก
เอื้อเอ้ยเอ้ย
ไอ้หนัง
มีเพื่อนบอก
ไอ้หนัง
This is power of the
<laughs>
ไอ้นี่ แม่งไม่แอบละมันรู้รู้อยู่ว่าเพื่อนบอก
dark side นี่เป็นไงโชว์ท่าไอ้ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้ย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 ค้างโอ้ ไฟล์วิดีโอ
แตกเลย
เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน เล่นก่อน
อ่ะ
หาที่แอบก่อน ไอ้ที่แอบเก่าอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าบอกนะว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ซัน
รู้รู้รู้กันอยู่เต้าหู้ <laughs> รู้รู้กันอยู่
โชคดีนะกูเนียนอยู่ เมื่อกี้กูเห็นไอ้ซันด้วยแต่กูเนียนอยู่
Surprise, motherfucker.
อ้าวอ้าวทำไมเดินเองอ่ะ
ยังเกลียน